ก็ก่อนทำนะคะ ตาดูตา ตาเศร้ามาก ตาแบบว่าโรย ตาเศร้า ตาเหมือนคนอมทุกข์อะ ตาเหมือนคนเศร้าอะ แล้วก็มุมปากก็จะไม่เท่ากัน ตรงนี้ก็จะมีเนื้อตรงกรอบหน้า
ครับผม
ร่องแก้มก็จะเห็น
ครับผม
ชัดก็คือเป็นความหย่อนคล้อยของคนอายุ สี่สิบห้า
สี่
อัพแล้วอะ
จาก ห้าสิบ อา
ใช่ มัน สี่สิบเก้า แล้วเนาะอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อนทำพี่มาทำก็เลย เออทำพร้อมเพื่อนเลย สวยพร้อมกัน
และและตอนนี้อะไรมันขึ้นไปบ้างครับ?
ตอนนี้ตา ถ้าเห็นชัดๆก็ตานะคะ แล้วก็
กรอบหน้า
กรอบหน้าชัดขึ้น
อา
ร่องน้ำหมาก
ร่องแก้ม
ร่องแก้ม ร่องน้ำหมากตึงแบบดึงตึงไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อา อา
ไปเที่ยว จะกลับเขาถามว่าพัดหยิบพาสปอร์ตมาผิดเล่มหรือเปล่า เขาก็ก้มดูพาสปอร์ตเรานะ แล้วเขาก็ดูอายุ สี่สิบเก้า แล้วเหรอ ไม่น่าถึงนะอะไรเงี้ยเขาพูดอย่างนี้เออเขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อ
แล้วก็ถามว่าหยิบพาสปอร์ตมาผิดเล่มหรือเปล่าพี่
อืม
โอ้โห ยิ้มเลยเดือนเดียว
ยิ้มเลย